เดี๋ยวลงในเดี๋ยวลงไปยูทูบแล้วก็เอาไปลงในนี่ให้ในกลุ่มอ่ะ
สวยไอ้สวย
หนึ่งศูนย์
นิดเดียวนิดเดียว
สองหนึ่ง สองเท่า
เกือบเกือบแล้ว
สามสอง
สวย
สวยสวย ไว้ไว้เดี๋ยวผมหารายการพวกมือเดี่ยวผมลงไปแข่งไกลๆก็ไป
เออ
เก็บเอาประสบการณ์เนี่ยเรียนแล้ว
เออ
ใช่ใช่ถ้าแข่งบ่อยๆก็ไม่ต้องเล่นกวนหรอกมันจะทำมันทำให้เราแบบว่า
แข่ง
ค่อยๆค่อยๆ
เจอเกมเคี้ยวๆขึ้นอ่ะ แล้วก็ เวลาตีอ่ะ ไม่ไม่ไปโยนลูกให้เขาตีง่าย
ก็บอกครูว่าเรียนเพื่อแข่ง
ๆเออ
ไปเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็ลงแม่งเลย
ไม่ต้องเพิ่มต้องเปลี่ยนครูบ้างนะนี่แนะนำนะก็คือเรียนครูโอด้วยเรียนครูโอมาซ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็
สวยไอ้สวย
ดูครูคนอื่นด้วย เป็นการเสริมกัน ปรับแค่เนี้ย ก็คือไม่ได้ไม่ได้นะไม่แบบไม่ได้บอกให้เลิกเรียนครูโอนะก็มาเรียนแล้วเราก็หา
มันมันคงเป็นเกม
โค้ช
ครู
แรกที่
คนอื่นเออหาโค้ชคนอื่นมาลอง
หน่อยอ่ะ เล็งไว้เนี่ยที่เนี่ยด้านหน้าที่มันเป็นโค้ชอะไรที่แบบ ที่เป็นโค้ชทีมชาติอ่ะ
อย่ามาเรียนที่นี่ให้เขาเห็นดิ
นะ
อย่ามาเรียนที่นี่ให้เขาเห็นดิไปหาเรียนที่อื่น
ทำไม
นะไม่เดี๋ยวเขาคิดเยอะไอ้ครูโอไอ้ครูโอไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ แฟนเขาอะ มันจะมีปัญหา เขาไม่คิดเขานึกเราเราอะเราอะสบายสบายใช่ป่ะแต่เขาไม่สบายเหมือนเราไงใช่ป่ะ
แฟนเขาผมไม่รู้
เออนั่นแหละ
แต่ว่า
นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไปไปดูที่อื่นก็ได้
ค่อยๆช้าได้กว่านี้ช้าได้กว่านี้ ให้รู้สึกว่าให้รู้สึกว่าเราลมหายใจเราแบบ stable กว่าเดิมเราไปไปเลยยังมีอยู่ เราแรงไม่เท่าไหร่พยายาม ตี ไอ้นี่เขาเยอะๆให้เขาวิ่ง ให้เขาวิ่ง
โทษนะครับ ที่นะ
อะไร
ถ้าถ้าเล่นเล่นเล่นคู่อะสังเกตมันจะเล่นเร็วมาก
เดี่ยวผม
ไม่ไม่เออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นเราตีได้นี่เราโยนขวางใช่ป่ะเราโยนเราโยนลอย
คือผมถนัดเล่นเดี่ยวไงผมก็เลยว่าแข่งเดี่ยวเลย
เออเพราะแล้วเพราะเล่นคู่มันต้องปุ๊บปั๊บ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 
ที่คนเข้ารอบ
เก้าเท่า
แมตช์ที่สองร้อยเจ็ดสิบหกสนามที่เจ็ด คุณวิจักรจาก ทีมซีน่าสปอร์ตสเตชัน พบกับคุณธนากร
ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษครับพบกับคุณคุณากรจากทีมหกหนึ่ง แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก สนามที่เจ็ด
เพราะจริงๆอะผมอาจจะคุยกับเคยคุยกับครูหมูไว้เหมือนกันว่า
คุณสุวิทย์
อืม
ผมอะอยากเรียนเดี่ยวพี่ครู
คุณสุวิจักรจากทีมซีน่าสปอร์ตสเตชัน
ครูครูก็เลยบอกว่าเธอไปหา
พบกับคุณคุณากรจากทีมหกหนึ่ง
ครูเอเคเลยบอก
ลงทำการแข่งขันสนามที่เจ็ด
ไปหาครูซ้อมไหมล่ะ
อืม
อะไรเงี้ยผมว่า
แมตช์ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสนามที่
ผมก็เลยบอกไม่ว่า
เออ
สิบสอง
อ๋อเรียนเรียน private คนเดียวนะ
คุณการทิพา จากทีม
เออ ก็เปลี่ยนเดี่ยวครูไม่ว่า
ก้อยแอนแดง
เออเออก็ได้ก็ได้
พบกับ
ก็เลยเรียนไปเฟส
พบกับคุณศรีละวงศ์
ครูไม่ว่าอะไร
จากทีม
ก็
มั้ง
มาจากแถวบางแค
แล้วเราก็แล้วเราก็มามาซ้อมกับครูบ้างเป็นบางครั้งอะไรเงี้ยก็ได้อยู่
เออ
แมตช์ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สนามที่สิบสอง
ก็อาจจะซ้อมแบบครูเหมือนเดิมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณการทิพาจากทีมก้อยแอนแดง
แต่แค่ว่า
พบกับคุณศรีละวงศ์จากทีม
อาจจะมี ไง
สู้ไม่ได้หนักอยู่ก็ไม่ได้เออใช่
มาจากแถวบางแค ลงทำการแข่งขัน
กลัวแม่งจะเหนื่อยก่อน
ในสนามที่สิบสอง
ใช่แล้วถ้าไม่รักษาแรงอะเรื่องแรงสำคัญ
เดี๋ยวเข้ารอบรู้กันแบบด้วย สวย
ช้าช้าไอ้ช้าไอ้ไม่ต้องรีบหายใจลึก
อยากให้ไอซ์มันตีบ้างตีเซฟ ไอซ์เหมือนติด save เราชอบ save ไอซ์
ๆอืม
กูไม่ยอม save มันเลย เข้าใจแหละมันมันเก่ง
อ่า
แต่ว่ามันมันเล่นเดี่ยวมันต้องอย่างนั้นน่ะ
ใช่
สวย สิบสี่สิบห้าแล้ว สิบห้าแล้ว